เธอเธอรู้ยังหม้อหุงข้าวที่ไม่ได้มีดีแค่หุงข้าวมันมีอยู่จริง นี่เลยหม้อหุงข้าว Haier อุ่นทิพย์รุ่นนี้ความจุ หนึ่งจุดแปด ลิตรทำได้มากกว่าหุงทั้งตุนโจ๊กนึ่งข้าวเหนียวจบในเครื่องเดียวที่ปังที่สุดคือระบบอุ่นข้าวอัตโนมัติข้าวไม่บูดแบรนด์เขาบอกว่าวันเดียวบูดไม่เกิดขึ้นกับหม้อหุงข้าว
ทำ แต่ ทาง
Haier แน่นอนแถมทัพพีมาให้สองอันแล้วก็ถ้วยตวงข้าวมาให้ด้วยค่ะหม้อเขาเคลือบมาอย่างดีหนาถึงห้าชั้นแล้วก็มีตัวขีดบอกมาให้ด้วยหม้อหุงข้าวที่สวยทั้งข้างนอกข้างในเลยค่ะวัสดุดูดีมากๆดีไซน์มินิมอลสีขาวสวยแล้วก็ตัดกับสีเขียวพาสเทลไปวางในครัวก็คือละมุนน่ารักมากหม้อขนาดใหญ่เหมาะกับทุกเมนูค่ะทุกคนจุได้ตั้ง
เขา ค่ะ เป็น ดี เอา
หนึ่งจุดแปด ลิตรแล้วก็หุงข้าวได้ตั้งสิบกว่าถ้วยนี้จะหุงข้าวก็ไม่ต้องใช้ข้อนิ้ววัดแล้วนะคะเติมปริมาณน้ำจากขีดได้เลยหุงข้าวกี่ถ้วยก็เติมน้ำเข้าไปตามขีดที่บอกได้เลยใช้งานง่ายแค่กดปุ่มหุงหม้อหุงข้าวที่หุงได้ไวพอแป๊บเดียวเครื่องก็ร้อนจนไอขึ้นเวลาหิวหิวนี้จะมารอข้าวสุกนานไม่ได้เลยนะไปก็หอมไปแป๊บเดียวข้าวก็สุกแล้วค่ะข้าวเรียงสวยน่ากินมากนุ่มแล้วก็อร่อยค่ะหุงข้าวที่เคลือบมาอย่างดีไม่ไหม้ไม่ติดก้นหม้อเขาลื่นจริงล้างทำความสะอาดก็ง่าย Haier เขาใจป้ำสุดๆรับประกันให้ตั้งสามปีไปเลยค่ะเบามากคุ้มสุดๆคือถ้ายังใช้หม้อเก่าอยู่แกควรเปลี่ยนได้แล้วจริงๆมันต้องมีอย่าพูดเลยพิกัดด้านล่างคลิปค่ะ
ตอน เรา ค่ะ เป็นห หุง เม็ด หม้อ หม้อ ค่ะ รา ของ